สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมเต้ยมารุนะครับ เอ่อ วันนี้เรามารีวิวนะ Hi-Capa อีกตัวหนึ่งนะครับ จากซีรีส์ Hi-Capa Challenger ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มี สาม ตัวนะ ผมรีวิวตัวไดโนเสาร์ไปแล้วตัวคาโนทอรัสนะครับ มาคราวนี้มาเป็นรุ่นรองครับ ตัวตรงกลาง BLE หนึ่งศูนย์หก SB นะครับ ACME นะครับ ACME อ่ะแปลว่าจุดสุดยอดจุดสูงสุดนะครับ อย่าคิดลึกนะนะครับ ACME Hi-Capa ACME นะครับเอ่อเหมือนเดิมนะครับ ด้านนอกก็จะเป็น Master Mod นะครับอ่าแล้วก็นี่เป็น Challenger Series นะครับ Hi-Capa Competition นะ โดย ICS นะครับ ขอบคุณเช่นเคยนะครับ ICS ประเทศไทยและ ICS ไต้หวันนะครับ ส่งมาให้เต้ยมารุรีวิวนะ ก็กะว่าเดี๋ยวโปรเจกต์นี้จะเสร็จอาทิตย์หน้าครับ เดี๋ยวจะลงรีวิวให้ทุกวันเสาร์นะ พอเสร็จโปรเจกต์แกะกล่องรีวิวแล้วมา Performance Review กันนะครับ โอเค ตามนี้นะ เออเหมือนคิดถึงแต่ก่อนเลยอะคอมพิวเตอร์ Intel Inside ตอนนี้เป็น Master Mod Insight นะครับ มาครับมาแกะกล่องกัน แกะแกะแกะไปพร้อมกันนะ โอเค โฟมติดขึ้นมา ไม่เป็นไร มีโฟมหนึ่งชั้นนะครับ โอเค เห็นละ เห็นละ เห็นแล้ว ใบรับประกันเช่นเคยนะครับ ICS ซื้อใหม่จากร้านทุกกระบอกรับประกัน หก เดือนนะครับ ทุกกระบอกจะมี serial นะ จะ tracking ได้ว่าซื้อใครซื้อไปเป็นคนแรกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น user manual นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีเป็นกระดาษแล้วนะ เอาไปสแกน คิว อาร์ code ได้นะครับ อะไรอีก อะแดปเตอร์ต่อนะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมแกะ hop นะครับ ไม่ใช่แกะ hop ขออภัยหกเหลี่ยมปรับ hop เออ อย่างนี้สินะครับ magazine นะครับ ตัวนี้ตูดสีดำนะ โอเค ไม้แยงนะครับ แล้วก็สาวสวยของเรานะครับ โอ้สัมผัสแรกนะ ชอบตรงนี้ เหมือนของ Pit Viper เลย จะสักๆทรายๆนะครับ เหมือนกระดาษทรายเลยตรงเนี้ย เพื่อความกระชับแน่นหนานะครับ อ่า ภาพรวม ตามนี้เลยนะ เอ่อ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ สามารถมือผมเป็นแผล <laughs> กลับมาจากงานเงือกขึ้นลังโดนน้ำเกี่ยวมา <laughs> คุยกันต่อนะครับ เอ่อ ตรงนี้ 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 โอเค สามารถหมุนออกได้นะครับ หมุนออกได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็พอเป็น Master Mod ภายในนะครับ ก็จะเป็นระบบ R-Hop ของ Master Mod เขา เราก็จะต้องใช้ลูกหนักหน่อยนะครับ ผมลองเอาตัว ศูนย์เจ็ด นะครับ คาโนทอรัสไปไปลองยิง คือแทบจะไม่ต้องปรับ hop เลยนะ พอใช้ สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ Made in Taiwan นะครับ โอเค แต่งสีแดงมาเหมือนกันนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นไกสีแดงนะครับ ท่อนอกสีแดงนะ มีบ่อแม็กให้เรียบร้อยนะครับ ศูนย์เป็นศูนย์เรืองแสงเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวขอปิดกล่องก่อน เราจะได้มีสเปซนิดนึงนะครับ อ่า ไว้ตรงนี้ โอเค นี่ เรามีแท่นวางปืนของเรา จากซาตาแท็กติคอนนะครับ โอเค อ่ะ อย่างนี้เราจะได้คุยกันง่ายๆนะครับ ก็ จะบอกว่าไงอ่ะ สวยอ่ะ ขออนุญาตแกะ ขออนุญาตขึ้นสไลด์เนาะ คือเราก็ไม่อยากแกะสติกเกอร์ออกนะครับ เผื่อว่ามี มีลูกค้าอยากได้ตัวนี้นะ โอเค แต่เราแกะ ขออนุญาตแกะนี้ มันเอาออกได้นะครับ ปากกระบอกเป็นเกลียวเหมือนเดิมนะครับ คุณก็เอาอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้ใส่ แล้วก็ไปใส่ taser ได้เลยนะครับ หรือคุณจะใส่ silencer ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ขึ้นสไลด์ โอ้โห ลำกล้องเป็นเกลียวด้วยนะ ไม่ได้เป็นเกลียวอะ เสาะร่องมานะครับ เอ่อ ท่อนอก ผมพูดผิดบ่อย ท่อนอกนะครับ เสาะร่องมานะครับ สวยงาม ด้านในก็เป็นท่อมัสเตอร์มอดเรียบร้อยนะครับ สวยมากนะครับ ด้านบน คอเต็มนะครับ สามารถติดไฟฉายได้เลย ตรงนี้เจาะนะครับ เจาะ เอา เอารางมาใส่ดอทได้เลยนะครับ นะ เฟรมจะ เฟรมล่างจะเหมือนกับตัวคาโนทอรัสเจ้าไดโนเสาร์เลยนะครับ เปลี่ยนแค่ว่าเฟรมบน นี่ นี่ เห็น เหมือนขนาดที่ว่ามีรูมาให้ <laughs> เออ คือรู รูตัวเนี้ย ถ้าไปในคลิปก่อนของเจ้าคาโนทอรัสคือ คาโนทอรัสเขาจะเป็นสไลด์ สไลด์แยกนะครับ มีหัวกับมีท้ายนะครับ ก็ผมได้ข้อดีอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนั้นก็คือ ท่อ ท่อนอกอะแทบจะไม่ขยับเลยเวลายิงนะครับ แล้วก็ตัวท่อที่เป็นสีเนี่ย แทบจะไม่เสียดสีกับสไลด์เลยนะครับ ทำให้ไม่เป็นรอยนะ ความสวยไม่ค่อยลดลงนะครับ แต่ถ้าใครชอบสไลด์แบบ สไลด์เต็มอย่างนี้นะ คือสไลด์เต็มข้อดีก็คือ เราอะผมมาเป็นคนชอบชอบหนีบตรงนี้ หนีบหนีบหนีบแล้ว อย่างเงี้ย หนีบแล้วขึ้นสไลด์นะครับ คือ เขาเรียกอะไร ไม่ถนัด เออ ไม่ค่อยถนัดอย่างนี้ ผมจะถนัดอย่างนี้ พอไปอยู่ตัวกับตัวคาโนทารัสผมก็ต้องบีบบีบอย่างนี้นะครับ โอเค เอ่อ ปืนไม่มีกระสุนนะครับ เช็คก่อนนะ นะครับ ไม่ได้ใส่แมกกาซีนนะครับ ขออนุญาตลั่นนะครับ โอเค ภายนอกตามนี้เลยนะ แมกกาซีน เป็นแมกกาซีนตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ของ ICS นะ ตูดพร้อมตูดนะครับ ตูดจะหนาหน่อย ผม ไม่แน่ใจว่าถ้าตูดหนาอย่างเงี้ยลงกล่องได้ไหมนะ สำหรับนักแข่ง ไอ พี นะครับ เอ่อ แต่ถ้าลงกล่องไม่ได้ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนตูดเป็นตูดแบนๆนะเยอะแยะนะครับ เออ สวยงามตามท้องเรื่องตัวนี้อ่ะไม่เหมือนเลยนะครับ ตัวเนี้ย เป็นสักๆเหมือนตัว Pit Viper เลยนะครับ เนี่ยเหมือนเหมือนกระดาษทรายเลย เพราะฉะนั้น กระชับแน่นอนนะครับ เออ สวยมากนะครับ คอเต็มนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมชอบคอเต็มนะ ครับใส่ไฟฉายใส่อะไรได้เลยนะครับ นี้ครบจบมาหมดแล้วนะ คือ ภายในแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Master Mod ขออนุญาตแกะให้ดูนะ ตัวนี้แกะง่าย ก็เหมือนเดิมนะครับ แกะ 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 อ่า นี่นะ กระดัน ก็ออกละ นี่นะครับ ลูกสูบนะ เออ นี่ผมขออนุญาตแกะ แกะหลังกล้องสักนิดนึง เพราะมันต้องใช้แรงหน่อยนะครับ เอา เอา เขาเรียกอะไรอะ เอาสปริงออกมา เออ แกะกล่อง พร้อมแกะของแต่งให้ดู นี่ นี่นะครับ หลังจากนั้น ก็ถอดท่อมา นี่นะครับ เรือนฮอปเป็นของ Master Mod นะ กล้องไม่จับโฟกัส อ่า อ่าครับ เรือนฮอปทอรี่เป็นของ Master Mod หกศูนย์สี่ นะครับ เขียนไว้ว่า เอ่อ ที ซี ดี เสียงมอเตอร์ไซค์ Hop Up System นะครับ แล้วก็ใช้กับ เอ่อ Compare with Marui นะครับ เป็นโตเกียว Marui Spec นะครับ ก็คือเอาไปใช้กับ Marui ได้เลยนะ ก็ใช้ได้กับตามท้องตลาดนะครับ เช่น Marui นะครับ WE นะ ใช้ได้เลยที่ใช้ pattern เดียวกันนะครับ นี่นะครับ วิธีการปรับ hop ก็นี่ครับ คือตัวนี้มันจะไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นหมุนปรับอะตัวนี้ใช้หกเหลี่ยมนะครับ นี่แทงเข้าไปในรูนะหกเหลี่ยมเบอร์เล็กนะครับ แล้วนี่ก็เป็นระบบ เอ่ออาฮอปนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบขึ้น นี่ประกอบขึ้น ตัวนี้ก็ได้อะไรนะ ได้แกะกล่องด้วย ได้แกะปืนด้วยนะครับ แถมให้นะ เรายังเหลือเอ่อตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ห้าจุดหนึ่ง นะ แล้วก็รุ่นนี้ออกมา สาม ตัวนะครับ Challenger สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยออกมา สาม ตัว เป็น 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 ห้าจุดหนึ่ง สอง ตัว แล้วก็เป็น สี่จุดสามหนึ่ง ตัวนะครับ นี่ครับ ใส่ก็ไม่ยากนะครับ ก็ใส่ตามปกติเลยนะ ก็ดันเข้าไปนะครับ อืมครับ ประกอบเสร็จนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะ ก่อนใส่นะครับ ดู ดูตรง safe มันหน่อยนะ นะครับบางที safe มันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะ เอ่อ ไปขัดกันนะครับ เราก็ใส่ไป อ่า โอเค นะครับ แล้วก็ให้ คือมันจะมีอยู่สองบากนะ บากหนึ่งเป็นตัวค้างสไลด์ บากข้างล่างนะครับ กับบากตัวนี้เป็นตัวเอาสลักใส่ไปนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อืม ตัวนี้ก็จะมีจุดเด่น อย่าง อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าเนี่ยนะครับ กิฟมัน ผมชอบกิฟอะ <laughs> กิฟมันดูสักๆมือดีนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือ เอ่อ ใช้อะไรร่วมกับมารุอิได้ไหมนะครับ ได้บอก บอกเลยได้ว่า ได้ ได้ บอกได้เลยว่า เออ ได้มารุใจเย็นๆค่อยพูดนะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอา เอาอะไหล่ของมารุอิมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ของแต่งที่มีอยู่ในตลาดใช้ได้หมดนะครับ นะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ เอาไปแข่งก็เหมาะนะ นะ ก็ตอนนี้ก็ซีซั่นการแข่งก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ เห็น เห็นหลายๆคลับก็เปิดอบรมเปิดเลเวลสองกันแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ หรือว่าสนใจในตัวสินค้าและบริการนะครับ แอดไลน์ได้เลยนะ หรือจะโทรมาถามก็ได้นะครับ ผมทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ในคอมเมนต์นะครับ โอเค เจอกันอาทิตย์หน้า ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ขอบคุณ ICS ประเทศไทยนะครับ ทั้งพี่นิกและพี่นันนะครับ ผู้ใจดีนะ แล้วก็ขอบคุณ ICS ไต้หวันนะครับ ให้โอกาส ICS กัปตันไทยแลนด์นะครับ นะ ปีนี้ก็ปีที่ สี่แล้วมั้ง ปีที่สี่ผมได้แผ่นมาสี่อันละ นะครับ โอเค ขอบคุณครับ เจอกัน บ๊ายบาย